สวัสดีครับน้องบิ๊ก
สวัสดีครับ
น้องบิ๊กสั่งจักรยานมาจาก ออนไลน์นะครับ จักรยาน BMX สั่งมาแทนคันเก่า
เนี่ยนี่คันเก่า
นี่คันเก่า <laughs> ใช่มันเล็กมาก
เล็กมากเล็กมาก
เขามาเป็นกล่องแบบนี้ครับ ไม่ได้มาเป็นคัน อันนี้เป็น BMX นะครับ
BMX
จักรยาน BMX อ่ะน้องบิ๊กลองเลือกมาดูที่มีอะไรบ้างครับข้างใน
นี่บอก
อ้าวเบาะ <laughs> เบาะโผล่มาแล้ว นี่มัดมาเป็นอย่างนี้นะครับ แกะกล่องมา เดี๋ยวต้องมาประกอบกัน
นี่
อ้าวเนี่ยครับ แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ นี่มัดมาแบบนี้ <laughs> มาดูว่า จะประกอบเป็นหรือเปล่านะน้องบิ๊กนะ จะประกอบเป็นคันได้หรือเปล่า
ไอ้นี่มันติด
เนี่ยครับ
อะไรกันวะ
มาแบบนี้เลยครับ นี่มัดมาเป็นล้อก็แยกส่วนล้อมา เอาออกได้ไหมครับ
ได้
ไปหนึ่งล้อแล้ว
หนึ่งล้อ
ระวังหล่นระวังหล่นทับเท้าลูกเอาวางลงก่อน
ว่า
วางลงก่อนนี่ล้อทองนะครับล้อสีทอง
โคตรเท่
ซี่เป็นซี่แดงนะครับนี่ซี่แดงแต่ขอบทอง เดี๋ยวมาแกะทีละอย่าง
แกะเชือก
แกะทีละอย่างปึ๊บ เนี่ยสายเบรกเขาใส่มาแล้วโอ้ย
แมน
บิ๊กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวล้มทับครับเดี๋ยวก่อนสายเบรกใส่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ ที่เหลือเราก็ต้องเอาคอมาใส่ หาชิ้นส่วนคอมันก่อนนี่คอเจอแล้ว นี่คอ อ้าวนะครับตอนนี้จักรยานก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ
ไป
อันนี้เป็นจักรยาน
กูต้องบอก
BMX นะครับ
BMX
ล้อ16นิ้วอ้าวนี่อันนี้ขาตั้งเนี่ยเป็นขาตั้งคู่นะครับขาตั้งคู่แบบมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวปั่นดู เดี๋ยวปั่นโชว์
เดี๋ยวน้องบิ๊กจะไปปั่นให้ดู นี่นะครับก็ขาก็พอดีนะครับ เอาล้ม <laughs> โชว์ล้มก่อนล้มก่อน ล้มก่อนทีนึง นะจักรยานใหม่ล้มก่อนทีนึง นี่ป้ายแดงไงนะครับถอยมา <laughs> ป้ายแดง เอาลองดูดิ อันนี้เขาไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ล้อช่วยนะเพราะว่าน้องบิ๊กปั่นเป็นแล้วปั่นคันเล็กเป็นแล้ว ไปแล้วเอาซิ่งเลยไปแล้วครับ เป็นไงครับปั่นดีไหมครับ ปั่นดีไหม ปั่นดีเหรอ โอ้โหปั่นสนุกไหมครับ ปั่นสนุกแล้วมันเร็วไหมลูก
เร็วเมื่อกี้พี่บอกไป
เร็ว โอ้โหไปแบบอย่างเร็วเลยนะครับนี่ครับ สวยมากครับ ล้อก็เป็นขอบทองนะครับขอบทองซี่แดงนะครับเนี่ยครับ ส่วน ตัวถังเนี่ยก็จะเป็น
เมื่อ กี้บ้านหนึ่งบ้านป้าแปรมาเขามาดูเลย
ครับ โอ้โหมาดูเลย
น้องอ่ะดู
ครับตัวถังนี่จะเป็นเหล็กชุบนะครับเนี่ยครับเป็นเหล็กชุบ โอ้โหสวยงามมากสวยงามมากนะครับ
ตั้งนานดูกว่าจะสร้างเสร็จ
เนี่ยครับ เนี่ยทรงเด็กผู้ชายหล่อๆเลยนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับล้อ16นิ้ โอ้โห ก็น้องบิ๊กก็ขาก็ยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะต้องเขย่งนิดนึง นะครับนี่ผมก็ปรับเบาะลงสุดแล้วนะ ปรับเบาะลงสุดเลยตอนนี้ครับแต่ขาก็ยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
เดี๋ยวไปชิ่งต่อ เดี๋ยวชิ่งต่อ
โดยเฉพาะเนี่ยนะครับดูขาตั้งครับ ขาตั้งเนี่ยเป็นขาตั้งคู่แบบมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ
มันยกล้อได้นะแต่เมื่อกี้ผมเกือบยกล้อแล้ว
เกือบยกล้อ
อย่าง
อ้าว ไปอีกรอบนึงไปอีกรอบนึง
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึง ไม่ต้องซิ่งมากนะ ไปแล้ว